เอาละครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่เกม eFootball กันอีกเช่นเคยผม Big Brother นะครับ เดี๋ยวเราไปลุยลงแรงกันเลยดีกว่า ไม่รอช้ากดเลย รีบรีบรีบอยากเล่นอยากเล่น โอเค ดูซิฝีมือจะดีขึ้นไหม หลังจากคลิปที่แล้ว <laughs> โอ้เล่นกองหลังอย่างห่วยแตก เดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันดิมันจะเล่นดีขึ้นไหม แบบอยากลองจริงๆเลยวะฮะ แผนใหม่แผนใหม่ โอเคเจอพอดี ไปลุยโลส อู้ พลังเขานี่ 3,200 ค่า stat ทีมเนี่ยโหดจริง อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว นี่ทีมใหม่ โอเคใช้หน้าคู่ อุ้ยโอ้โห ทีมแม่งยังสุด โคตรโหด ของจริง ไปกันเลยดีกว่า โอ้โห ตื่นเต้นว่ะ เจอทีมงี้อีกแล้ว ในบนนี่เจอแต่ทีมเงี้ย แม่งตลอดทุกรอบเลย ไม่เคยพลาดจริงๆนะ ทีมอย่างเงี้ย เอ้ย ของจริงทุกทีมว่ะ เอาเรื่องจัด มาเริ่มเกมกันเลยดีกว่า อ้าว ช้า ช้า มืด มืด โอเค ลุย เอเป้ กุนโดกัน รูเบนดิอาส มาให้เดอร์มาโก้ อันนี้รอดักบอล เอาเลย รูเบน ส่งคืนหลังก่อน โอเค ไม่รีบ ไม่รีบ อลิสันเปิดให้กุนเด้ กุนเด้ดู โคพาเมอร์ไป กุนโด ไปแล้ว วาลาฮิโอ้มาแล้ว เปดี้ คืนหลังก่อน โคพาเมอร์ได้บอล ส่งต่อให้เปดี้ เปดี้คืนอีกทีนึง <laughs> วนก่อน วนก่อน เขาวนก่อน โมดริช เปดี้ เล่นท่าไหม โอ้เรียบร้อย อันนี้กากเอง อันนี้กากเอง เล่นไม่ถูกจังหวะ กากเอง โอเค ตัดบอลได้ปะตัวนี้ เปดี้ส่งต่อให้ เอ็มบัปเป้ พาเมอร์ ปั่นโค้งๆวาลาโฮวิช เกือบถึง เฮ้ย เปดี้ได้บอล สวย เอ็มบัปเป้อีกทีนึง โคพาเมอร์ ยกให้ ไม่น่าใช่โคพาเมอร์นะเมื่อกี้ น่าจะเป็นโมดริชนะ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ เขาออก เขาออก โอ้ย ตึง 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 อะล่ะ เปลี่ยนดีกว่า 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 โอ้โห เท้าขวาไม่มีเลย ใช้เปดี้ก่อนแล้วกัน เปดี้น่ามีโอ มีแบบ น่าพอเปิดบอลได้อยู่ เปิดไปแล้ว โอ้โห อุตส่าห์เปิดแบบคุมๆนะเนี่ย คุมอะไรครับเนี่ย โอ้โห ไป เคลียร์ โมดิต โอ้ โอเค ได้อยู่ คืนหลังเลย คิดดอกคืนหลังเดียว เปิดไปแล้ว เดอมาโก้ ส่งให้ใคร คืนหลัง เอ้า โดนตัด ไม่น่าเลย โอเคได้อยู่ แก้งานได้ แก้งานได้ ไปแล้วเปดี้ รอก่อน คืน เดมาโก้ เปิด หวาย ไม่มีใครวิ่งมาซ้อน ได้อยู่ แพ้ พลาดแหละ <coughs> เฮ้ย โอเค กุนเด้ตัดได้ มาโคพาเมอร์ บนไปแล้วเปดี้ เปิด อีกนิดเดียวเราเฮ้ย เดมาโก้มา คืนหลังอีกแล้ว โดนตัดเองวะเนี่ย โอ้ย โอเค ได้อยู่ ส่งต่อ โอ้โห ไม่ได้ เอ้ย โอ้โห หลุดนี่สวยเนี่ย โอเค ดีอาร์ต สวย โมดิช มา ไป แทง วาลาวิด เปดรี ยิงแม่งเลย ไม่รอ <laughs> ไม่มีมุมแล้ว กดใส่อย่างเดียวก่อนจังหวะนี้ เตะมุมอีกแล้ว โอเค ฝั่งนี้เดมาโก้ อุ้ย โอ้โห เปิดบอลไม่ดีเลยวะ พลาด พลาด เปิดบอลไม่ดีเลยวะ มง โอ้โห มงไม่ได้ ระวังเขาแทง โอเค เอาละ ระวังเขาแทง โอเค ได้อยู่ โมริดมา โคพาเมอร์มา วาลาวิช รอก่อน รอก่อน ดึงก่อน ดึงก่อน โอเค ออกข้าง แทงให้เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ส่ง ไม่น่ารีบเลย เอาเป็นเรื่องละ อย่านะ โอเค พาย เอ็มบัปเป้มองไป โอ้โห ไม่ได้ เอ้ย โอเค สวย กุนเด้ ออกไปก่อนเลย เอ้ย กุนเด้ กุนโดกันนี่คนละคนกันนี่หว่า แต่ยังติดเรียกว่ะ ติดกุนเด้กับกุนโดกันวะเฮ้ย กดเลย ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรทั้งนั้นอ่ะ เสียเวลาละ มา ตูเล่ โอ้โห เกือบตัดบอลได้ แต่คงไม่ได้หรอก ไม่ได้กดดักบอลไว้ เอา เสียวเลยเนี่ย ฮะ ไป โอ้โห เฮ้ย ได้บอลสวย ยกไปให้บาลาฮวิชแล้ว มาแล้วจ้า บาลาฮวิช เอ้า โอ้โห รีบไปหน่อย เมื่อกี้ส่งให้บัปเป้ก็ยังได้นะ แต่ไม่ทันละ ถ้าส่งอาจจะมีเข้านะเมื่อกี้นะ ไม่น่ารีบเลย โอเคได้อยู่ มาวาลาวิช โคฮาเมอร์ อุ้ย โอ้โห เกือบละ ไปเลยคืนเลย โมดริช เอ้ย โอ้โหนิดเดียว แทง สวย เอ็มบัปเป้ อุ้ย ทำไมไม่ยิงกับเท้าขวาวะ ซัดไปเลยมันจะรอหักทำไมเนี่ย ระวัง โอเค สวยงาม เปรี่ โอ้โห จ่ายไม่ดี ได้อยู่ มงไป สวย โอ้ย โอ้โห เอ้ย ได้อยู่ อู้ ถ้าไปด้านบนนะ น่าจะมีช่องกว่านี้ ได้ไหม โอ้โห ไม่ได้ว่ะ ระวัง พอแทงแล้ว สวย บาสโตนี่ เปิดไปเลย เพราะว่าหันหลังอยู่ ส่งไม่ได้ ไม่กล้าส่ง ไปแล้ว วาลาโฮวิช เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ก็ไม่รู้ว่ามันจะตกพอดี ได้อยู่ เปดรี้ สวย ใส่แม่งเลยละกัน ไม่รอช้า นี่ ไอ้พวกนี้นี่ เดี๋ยวมาโก้เปิด โอ้ย เดี๋ยว รีบไปหน่อย รีบไปหน่อย มองไป โอ้ ได้อยู่ โอเค กุนเด้ ส่งต่อให้โมดริช โมดริช มันโดนลังไง เลยส่งช้า กุนโดกัน รอ ดักบอลไว้แล้ว ดีอาร์ สวยงาม สวยงาม บาโซนี่ เอ้า เป็นเรื่องแล้ว โอเค โอ้ ดีอาร์ ดักบอลดีเว้ย เปิดไปเลย เอาไง เอาไงต่อ เอาไงต่อ รอแทงนั่นแหละ ไปแล้ว โอ้ย เป็นเรื่องละ ระวัง ว่าโดนแล้ว ถ้าโดนนี่ โอ้โห ย่ำแย่นะ ย่ำแย่นะ อย่างเงี้ย แย่จัดเลยเนี่ย โอ้ย เสียแวบเลยอ่ะ โอ้ย แต่แบบนี้เล่นได้อยู่ พอได้อยู่ โอเค เริ่มเข้ามือ มั้ง เฮ้ย โอ้ย โอ้ย เกือบ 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 โอเค ได้อยู่ มา โคพาเมอร์ แทงไปแล้ว ถ้ายกให้ก็อาจจะมีสิทธิ์ลุ้นอยู่นะ เปิด โอ้ย ผิดตัวแล้ว ผิดตัว เป็นเรื่องแล้วแทงนั่นน่ะ สวยงามมากกุนเด้ เตะออกไป ไปเลย คืนหลังไปเลย ใช่ไหม ไม่ว่ะ เกือบตัดบอลได้ด้วย เอาไง เอาไง เฮ้ย อย่าแทง อย่าแทง โอ้ย สวยแล้ว อย่านะ อย่านะ โอ้ย ของจริงเว้ย อลิสัน เสียงกูหลงเลยเนี่ย แม่งเอ้ย สวยงามมาก โอ้โห ใจหาย โอ้ย โอ้ย เปิดเอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้โหย ผมไม่ค่อยถนัดแบบโดนลูกเตะมุมนะ แม่งโดนตลอดเลยไม่รู้เป็นไร เขามีสูตรกันหรือไงเนี่ยมาโมดริชได้อยู่เปิดบอลผิดตัวเปิดผิดตัวแล้วล่ะ เอ้ยจะหมดเวลาแล้วเร็วๆยื้อก่อนยื้อก่อน อย่าโดนนะเว้ยโอเคเฮ้ยเคลียร์ โอเคสวยงามแมตช์แรกโอ้ย ยื้อได้ยื้อได้ เรามีโอกาสแต่เราจบไม่ได้นะ มีโอกาสหลายรอบแล้วเนี่ยตั้งแต่ไอ เอ็มบัปเป้ที่มันสามารถ ยิงได้แหละ แต่ว่าเราเลือกยิงไง วาลาโฮวิชอะ ไม่ได้เลือกส่งให้เอ็มบัปเป้ไง โอเค เดี๋ยวไปดูเกม2กันเลยดีกว่าไปเลยไปเลย let's go let's go เอาล่ะมาเกม2กันแล้ว มาทีมเดิมๆลุยโลส ขอดูทีมเขาหน่อยสิเอ้ยไม่ใช่ดิขอดูตัวเราหน่อยดิ กะจะเปลี่ยนตัวหน่อย โอเคดูทีมเขาหน่อยอุ้ยโอเคแผนเดียวกัน แต่กองหน้าเขานี่สุดยอดจริงๆเลยว่ะ บาติสกับโหตอเรส โหเทพชัดๆบาติสตูต้าแม่งน่าจะแลกมาไม่น่าเลย ไปเอาเบิร์กแคมป์ไง อยากจ่ายบอลไง แต่แหมลืมไปว่า เบิร์กแคมป์มันก็ไม่ได้จ่ายบอลดีขนาดนั้นมันก็ดีแหละแต่ว่ามันก็ต้องสุ่มดวงอะนะจ่ายบอลอะ มันอยู่ที่การคุมแล้วแหละจ่ายบอล แทงก็ ยากยากกว่าจะหลุดเนี่ยคนเขาก็คุมหลังอย่างแน่นเลยไปลุย เอเปเป้ส่งต่อให้กุนโดกัน ดีอาร์ส เดอมาโกแทงเปดี้ ไม่ได้ รอดักบอลเลย ดีอาร์สอย่านะโดนอีกแล้วเนี่ย โดนอีกแล้วเนี่ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห โอเค โอเคออกไปก่อนออกไปก่อนสวยสวยสวยออกไปก่อนเลย เตะมุมอีกแล้วจะโดนอีกไหมเนี่ย เคลียร์โอเคสวยงาม อย่านะ เคลียร์เลยโอเค รีบรีบรีบ พิกฟอร์ดดึงดึงเหรอ วงออกไปโอเคได้อยู่ ระวังเขาแทง ระวังล้ำหน้ามันอะโอเคล้ำหน้าสวย เห็นด้วย ตาดี โอ้ อย่างตึงเลยว่ะแต่ละแมตช์นะฮะ เปิดมาเบเกอร์ ได้อยู่พาเมอร์แทะโอ้ยก เลือกที่ยกสินะเรา <laughs> ดูเบนโอเค เตอร์มาโก้ ได้อยู่เปดี้เตอร์มาโก้ ไปอีกทีนึงโอ้โหไม่ได้เพราะว่าเขาเอานั่นมาโอเคได้อยู่แทงมาแล้วเอ็มบัปเป้หลุด ยิงโอเค 1-0 สวยงามมาก เดี๋ยวอีกไม่นานหรอกดูทรงแล้ว เราอะโดน ดูทรงแล้วอีกไม่นานหรอกเนี่ย เป็นเรื่องแน่เลยนะดูทรงแล้วเนี่ยเฮ้ยมาอีกแล้ว แม่งโดนแน่ๆเลยว่ะเราเนี่ยดูทรงละแม่ง มันเป็นตลอดเลยยิงเข้าได้ปุ๊บโดนยิงเข้าได้ปุ๊บโดน มาแล้วเป็นไงล่ะมาแล้วโอเคได้อยู่อุ้ย อุ้ย อุ้ย เอ้ย เอ้ย ได้เรียบร้อยเรียบร้อยเลยเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชม <laughs> ยิงปุ๊บโดนปั๊บ สุดยอดตามคำจริงๆเอาใหม่ reset กันใหม่เลย กูเด้โอ้โหเราน่าจะคืนหลังนั่นน่ะน่าจะรีบเฮ้ย โอเค เอ้าวิ จะหายแวบ ยังได้อยู่ มา เทรนสวย ดักไว้ ดักไว้ มาเยบาติดระวังไอ้นี่แม่งมงดีมงทั้งมงทั้งยิงเนี่ย เซ็งเซ็งจริงแต่ละตัวของมันเนี่ย ระวังระวังเขายิงไกลนะครับน้องระวังโอ้ย ถ้าโดนนี่แย่เนี่ย <coughs> มา ลูเบนดิอาสไม่ใช่บาสโตนี่ กุนเด้ โมดิช บังก่อนไปกุนโดกัน เอ็มบัปเป้ อาราวิชแทงสวยไปแล้วเอ็มบัปเป้ยิงไปเลยเสียเวลาโอเค มันต้องมีมุมยิงนั่นแหละ เราจะโดนบีบแล้วจะไม่มีมุมอยู่แล้วเปดรี้มาแล้วสวย เอ็มบัปเป้มา ยิงโอ้ยโอ้โหช้าไปนิดนึง โอเคเดี๋ยวมาโก้แทงโคพาไม่ได้แล้ว เอาไงส่งโอ้ยคือหลังเลยขึ้นหลังเลย <laughs> ขึ้นหลังเลยขึ้นหลังเลย โอ้โหเกือบแล้วเสียหายเสียหาย กุนเด้แทงไปปาเราผิดได้อยู่ โคพาเมอร์ ใส่เลยแล้วกันไม่รอละโอ้โห เขาเอาประตูออกมาหรือเปล่ามันเลยแบบยิงยากขึ้น น่าจะใช่มั้ง ละเปลี่ยน กุนโดกันแทนแล้วมา กุนโดกันเปิดบอลโอ้ได้อยู่โอเคเปิด เฮ้ยโอ้ย เดมาโก้ส่งไปคือไอ้นี่ กุนโดกันรอแล้วไป เดมาโก้มาแล้ว แทงมาส่งอีกทีเดมาโก้เปิดอุ้ยมาเป้โอ้โห ถ้าเข้านะมึงเอ้ยเละแน่นอนทันเนี้ย เอาอะไรจบครึ่งแรกแล้ว เคลียร์ไปก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน เอา โอเคเคลียร์ไป โอเค ไปแล้วบัปเป้โอ้ไม่ได้ไม่ได้โอเคจบครึ่งแรก 1-1 โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยพวกนี้ แม่งยากเหลือเกินกดเลยโอเคเขากดเหมือนกัน แสดงว่ากำลังเข้ามือกันทีม ไปต่อขึ้นหลังเลย อ่ะ มาดิ อย่าระวัง เปิดไปแล้วเฮ้ยทันนั่นน่ะเฮ้ยทันนั่นน่ะเฮ้ยทันนั่นน่ะเฮ้ยเอ้ยเอ็มบัปเป้ เกือบได้ อีกนิดเดียวเองโอ้ย นิดเดียวอยู่แล้ว เดมาโก้ บาลาวิชสวย บาสโตนี่ เปดริ ระวัง ระวัง เปิดมาอุ้ยอย่าขอร้องขอร้องตัวเนี้ยขอร้องโอเคได้อยู่ เบเกอร์ไป โอ้โห มองไม่ได้เลยวะ แต่กุนโดกันยังได้แทงมาแล้วมาแล้วดูซานวาลาโฮวิชส่งต่อเอ็มบัปเป้ ปั่นเรียบร้อย 2-1 สวยงาม สวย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 โอเคได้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 นี่แหละนี่แหละ เอานี่แหละ รอต้องเล่นรับดีๆแล้ว ออกไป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 โอเคออกไปออกไป ระวังเบเกอร์สวย เปิดมากุนโดไม่ได้หรอกมงออกไปไหม เคลียร์เคลียร์อย่างเดียวช่วงเนี้ย ขอเคลียร์ไว้ก่อนอะเอาได้อยู่อุ๊ย แม่งวิ่งถล่มบอลไปนิดนึงไม่เป็นไร คือหลังดีกว่าโอเค เบเกอร์ไป โอ้ไม่ได้ มองออกไปอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยระวังเขาแทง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  สวยงามกุนโด วาลาโฮวิดมงออกไป เฮ้ยโอ้โหน่าส่งให้วาลาโฮวิดแต่ไม่เป็นไรเอ็มบัปเป้อยู่ เอ้ยเอาไง เปิด แม่งปฏิกิริยาโคตรดีรีเฟกสุดๆเลยว่ะประตูใครวะ น่าใช้จัด โดนสวนแล้วเรา โอเค ทำได้แค่สวนจตุจักรสินะ ถูเก่ากึกเลยเอ้ยจังหวะนี้รอเลยระวังระวังระวังเขาแทงโอเคได้อยู่ โอ้ยกูเหนื่อยจริงๆเลยเนี่ยฮะแต่ละคนเนี่ย เหนื่อยจัดเลย โอ้ย เอาละรอระวัง ระวังระวังโอ้โหย โอเคได้อยู่เคลียร์เคลียร์อย่างเดียวเลยช่วงเนี้ยมา โมริชตามก่อน ตามก่อนตามก่อน ระวังตรงกลาง มาอีกแล้ว เอ้ย เอ้ย ดีแล้วกันทางยิงไว้เคลียร์ <laughs> ช่วงนี้เคลียร์เยอะหน่อย ต้องเคลียร์ต้องเคลียร์ไม่ได้เลย โอเค โอเคสวยงามคุณเด้แทง เห็นวิ่งแล้วนึกว่าจะแทงหลุด แหลกนิดหน่อย แทง มา โกปาเมอร์อุ๊ยโอ้โหน่าจะส่งให้เลย หมดเวลาสิน้องหมดเร็วๆโอเคได้อยู่คืนหลังแล้วก็เคลียร์โอเคสวยงาม เรียบร้อยชนะเว้ยโอเค แมตช์2สวยๆชนะปิดกล่องไป โอ้ยเหนื่อยจริงๆเลยพวกเนี้ยเก่งกันเหลือเกิน แรงบนๆเนี่ยโอเคครับผมถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อๆไป2แมตช์สำหรับวันนี้โอ้ยมันทุกแมตช์ เอาละ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย